สบายดีทุกคนวันนี้ข้าพเจ้าจะมาสอนเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอลงใน YouTube, Facebook หรือว่า t i k t o k โดยเฉพาะผู้ที่อยากมีรายได้ใน y o u YouTube f a c e b o o k t i k t o k ให้เ้าไปเบิ่งนินการเลยวันนี้ข้าพเจ้าจะมาสอนเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอในแอป k a ยเม t เจอโอเคสนานเป็นอะไรให้เอาไปเบิ่งนําการเลยแต่ก่อนที่จะไปเบิงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ข้าพเจ้าด้วยโอเคไปเบิงกันเลยให้ทุกคนเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา ถ้าว่าทุกคนยังไ่ได้โหลดแอป a i m a s t e r ให้ไปโซกหาที่ Play Store แตะเข้าไปเลยหลังจากที่แตะเข้ามาให้ไปแตะที่บนค้นหาแตะเข้าไปแล้วก็เขียนคำว่า k a i m a s t e r แตะเข้าไปเลยหลังจากนั้นทุกคนจะเห็นแอปตัวนี้แอปตัวสีแดงแดง,ดงเห็นตนัว K ตัวนี้ถ้าว่าทุกคนยังไ่ได้โหลดให้ไปแตะที่ ดาวโหลดแต่ว่าอันนี้ข้าพเ้าโหลดได้แล้วมันก็เป็นแบบนี้ถ้าทุกคนบ่ได้โหลดอันนี้มันจะเปลี่ยนดาวโหลดให้ไปแต็คบนนี้เลยแต่ว่าในนี้ข้าพเ้าจะได้โหลดปาเรียบร้อยแล้วมันจึงเป็นแบบนี้ถ้าว่าหลังจากที่ทุกคนโหลดปะาแล้วให้กลับขึ้นไปหน้าเก่ากลับขึ้นไปหน้าเก่าเราก็ไปซอกหาแอปคายเมลสเจอร์ตัวนี้หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เราก็ให้แต็เข้าไปเลยหลังจากที่แต็เข้ามาหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ถ้าว่าทุกคนโหลดไม่มาทำอิท ตัวนี้มันจะบ่มีเือเราก็ให้ทุกคนไปที่สร้างใหม่สร้างใหม่แล้วก็อันนี้เป็นขนาดของวิดีโอที่เขาต้องการให้เราทุกคนเลือกถ้าว่าเราตัดต่อลง YouTube Short หรือว่าลง Tik t o k ส่วนหลายนิยมใส่ตัวนี้แต่ถ้าเราใส่ใน YouTube แบบวิดีโอยาวสองสามนาทีหรือว่าสี่ห้านาทีส่วนหหา่เขาจะใส่ตัวนี้ในวันนี้เขาพเจ้าจะเลือกตัวนี้เอาโอเคแด็กเข้าไปเลยไปที่สร้าง หลังจากที่เขาเข้ามาในนี้ยังคงมีอย่างเธอให้ทุกคนไปแต็กอู่วนี้มีเดียให้ไปเลือกเอาสิ่งที่ทุกคนต้องการอยากจะมาตัดต่อเข้าไปเลยตัวอย่างว่า่อยต้องการตัดต่อในนี้ค่อยต้องการตัดต่อในนี้่คยกดแต็กเข้าไปเลือกเอารูปหรือว่าวิดีโอที่เขาต้องการตัดต่อมาก็เลือกไปติ๊กตัวอย่างว่าในรูปนี้เลือกเข้าไปเลือกเข้าไปตัวอย่างว่าในรูปนี้ค่อยมักตัวนี้ก็แท็กเข้าไปตัวอย่างว่าโอ้มักตัวนี้ตึมกดแต็กเข้าไปเลย หลังจากที่เราเตะเข้ามาตัวอย่างว่าเขายักเอาวิดีโอเด้อตัวอย่างว่าเขายักเอาวิดีโอนี้เด้อก็เตะเข้าไปในวิดีโอเลยเตะเข้าไปโอเคนอกจากนั้นถ้าว่าเขาเอาหมดเตะท่านี้พอเราเขาก็เตะหม่ยคูนล้วก็ลงไปเปิดเบิ้งเตะตัวนี้เตะเข้าไปโอเคมันยังบ่มีเสียงไม่มีอย่างเถอถ้าว่าเขายักใส่เสียงเขาก็ไปเตะตัวนี้ตัวนี้แพงตัวนี้เตะเข้าไป ราะฉะนั้นเขาก็มาเลือกเสียงเขาจะเลือกเสียงเพลงที่มีในโทรศัพท์เขาเพลงที่เขาโหลดมาบ่หรือว่าเขาจะเลือกเสียงเป็นยังก็ยังว่าเขาอยากเลือกเสียงเพลงที่เขาโหลดมาก็แต๊กไปตัวนี้้วก็ไปตัวนี้กอยังมาฟังที่โอ้มักแล้วก็กดแกกไปใหม่บวกเลยใส่ใหม่บวกไปแล้วจะนั่นก็ไปที่ใหม่คูณคูณตัวนี้ไปแล้วก็ลงไปเปิดเบิ้งแต๊กตัวนี้ นี้มาฮัตมันนี่มันมีเสียงถ้าเราอยากให้มันมีเสียงเรากเราไปแตกตัวนี้ทตกตัวนี้เราก็ไปทตกตัวเสียงตัวนี้ให้มันปิดลงเลยแต่ถ้าเราอยากให้มันมีเสียงแหงครก็เปาดตัวนี้ให้จามเลยลงบ้างเสียงมันจะแหงที่น้อเอมเนียมเเสียงมันจะแหงขึ้นแต่ว่าเราไปแตกตัวนี้ทตกตัววิดีโอนี้เราก็ไปทตกเสียง ปิดให้มันลงเสียงมันจะบ่มีแล้วน,นี้มันจะบ่มีเสียงแล้วถ้าว่าเราต้องการอยากให้วิดีโอนี้ขานาดใหญ่ใหญ่ขึ้นเรากแท็กไปที่วิดีโอล้วก็แท็กไปวันนี้วันนี้แท็กไปวันนี้ไปแท็กวันนี้ให้มันขานานใหญ่เท่ากันตั้งแต่ต้นจนจนถึงปลายให้มันเท่ากาันก็ขานานใหญ่วิดีโอใหญ่ขึ้นขานาดใหญ่วิดีโอให้ใหญ่ขึ้นให้ ເຂົ້າ okay, ສ like. okay, ໍນີດາະລົ່ຕນີ້ຫ້ຕລອງໄປປີດຕ โอเคถ้าว่าแพงนี้แหงพอแล้วเขาก็เอาแต่สำนีแต่ถ้าแหงบว่าพอเขาก็แจ็กแพงแจ็กไปที่แพงนี้แล้วก็ไปแจ็กที่นี่เปิดอันนี้มันจะแหงขึ้นลงเปิดม,มันจะแหงขึ้นถ้าว่ามันแหงเกินเขาก็ไปแจ็กอยู่แพงนี้แจ็กบนนี้แจ็กบนนี้แล้วก็ไปแจ็กอยู่หูนี่เปิดตัวนี้ให้มันลงขึ้นมันลงแล้วก็มันจะเสียงมันจะคอย His holy name? ไปเบิงบนสุดท้ายอันนี้มาฮอดนี้ถ้าว่าเฮาบ่ต้องการแพงต่อไปแล้วเฮาก็แตกไปที่แพงแตกไปนี้แล้วก็ไปที่ตัดมิดแซมนี่ไปที่มิดแซมถ้าว่าเฮาไปบนนี้มันจะตัดทางหลังทิ้มแสดงว่าวิดีโอที่อยู่เบื้องหลงังมันจะหายหมดเลยแต่ถ้าเฮาไปบนนี้มันจะตัดท้งทางหน้าที่เฮาไปยังบ่องฮอดเถื่อฉะนั้นไปแตกบนนี้ เตกวันนี้มันจะตัดทางหน้าแล้วลงไปเปดิดเบืงกมอวันนี้ถ้า,าว่าเราอยากให้เสียงมันค่คอยๆลงค่คอยๆลงเราก็ไปแต็กยู่แพงนี่แต็กวันนี้เช่ญนึงล้วก็อยากให้มันลงบนไหนเราก็ไปแต็กวันนั้นพยอยางว่าเราอยากให้มันค่คอยๆลงบนนี้ให้มัน ค่อยๆเสียงมันค่อยๆค่อยๆเอาแบบแตะวันนี้แล้วก็มาแตะวันนี้ให้มันค่อยๆลงค่อยๆลงแล้วก็ให้มันเงียบไปโอเคลงไปเปิดเบองมันจะค่อยๆลงคือเฮาบาบอกเดี๋ยวนี้มาอดวันนี้ถ้าเรายังรู้สึกว่าวิดีโอของเฮามันยาวเกินไปเราจะตัดให้มันสั้นลง บางทีเขาจะตัดบนไดตัวอย่างว่าเขาอยากตัดทางไปเบืเ้องนี้ให้หมันออกไปเขากดแตกไปวันนี้เตกไปวันนี้แล้วก็ไปที่มิดแฉมแล้วก็ไปตัดบนนี้เลยตัดบนนี้มันจะหายไปเลยแล้วก็แพงเขาจะตัดไปนําไปที่มิดแฉมแล้วก็ตัดไปคือเมื่อกี้ว่าตัดไปวันนี้เลยหรือว่าบางที่เขาอยากแยกวิดีโอให้มันออกจากการเขาก็ไปวันนี้ทตกไปที่ว er ิดีโอนี้แล้วก็ไปที่มิดแฉมไปนี้มันจะแยกออกจากกัน มันจะเป็น2วิดีโอเลยหลังจากนั้นเขาก็เพียงแต่น,นำเอาวิดีโอออกไปไปแท็อยู่วันนี้ลูกศรตันนี้แท็กเข้าไปแล้วก็ตัวนี้เมนเฮาจะเลือกถ้าว่าวิดีโอของเฮามันมีขนาดยาวหรือว่ามันหลายนาทีเกินไปเขาจะเลือกประมาณ700สวแต่ว่าถ้ามันเป็นวิดีโอสาัานเฮาจะใส่คุณภาพเลยใส่180สเลยแต่อันนี้ใส่7 0 0รสวก็ได้โอเคแล้วก็ไปที่บัตรทึกวิดีโอเข้าไปเลย จากนั้นเราต้องไปที่อื่นไปที่นี่ข้ามค้มไปที่ข้าเลยคเลยตรมัน,อ,มนอ,อันนี้เนาะวิดีโอที่เราบันทึกได้เข้าไปเบิ่งเลย